ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการตั้งสายกีต้าร์นะคะ เริ่มจากการแนะนำสายก่อนนะคะอ่ะเริ่มจากสายนะคะ สายที่หนึ่ง สายที่สอง สายที่สามนะคะ สายมันจะวนไปทางด้านขวา เห็นไหมคะ วิธีการหมุนก็คือสายหนึ่ง สายสอง สายสามเนี่ย หมุนเข้าหาตัวเองคือสายจะตึงนะคะ หมุนออกนอกคือสายจะหย่อนนะคะอ่ะส่วนสายสี่สายห้า สายหก สายจะวนมาทางด้านซ้าย เห็นไหมคะ วิธีการหมุนก็คืออ่ะหมุนออกนอกคือสายจะตึง หมุนเข้าในคือสายจะหย่อน มันจะตรงกันข้ามกันกับหนึ่ง สอง สามนั่นเองนะคะ สายมันก็จะใส่คนละด้าน เห็นไหมคะหนึ่ง สอง สาม ใส่ไปทางด้านขวา สี่ ห้า หก ใส่ไปทางด้านซ้าย ก็คือสายมันจะเป็นตัว U อะค่ะ สายหนึ่ง สายสอง สายสาม สายสี่ สายห้า สายหก เป็นตัว U ลักษณะนี้นะคะอ่ะมาดูวิธีการตั้งสายนะคะอ่ะดูที่ tuner ก่อนนะคะ วิธีการเปิดเครื่องก็คือกดเครื่องค้างไว้นะคะ เพื่อเปิดเครื่องมันก็จะมีเป็นโหมดนะคะ ตัว C นะคะ C มันก็จะเป็นคอร์ดนะคะ กดไปตัว G มันก็จะเป็นกีต้าร์นะคะ มันจะมีหลายโหมดเลยตัว B B ก็จะเป็นเบสนะคะ ตัว V ก็จะเป็นไวโอลินนะคะ แล้วก็มีตัว U ตัว U ก็จะเป็นอูคูเลเล่นะคะ แต่เราตั้งในส่วนของกีต้าร์แล้วก็ปรับเป็นตัว G นะคะ ปรับเป็นตัว G มาดูวิธีการตั้งนะคะอ่ะหนีบไปตรงคอกีต้าร์นะคะ หนีบไปตรงคอกีต้าร์ เริ่มตั้งตั้งแต่สายหกนะคะ สายหกอ่ะ สายหกเนี่ยก็คือแต่ละสายเนี่ยมันจะมีบอกตามระดับสายอยู่แล้วว่าเป็นสายอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นหนึ่งเนี่ยจะเป็น E นะคะ มันก็จะมีบอกอยู่ตรงหลังสายนะคะสองเป็น B สามเป็น G นะคะสี่เป็น D แล้วก็ห้าเป็น A หกเป็น E นั่นเองนะคะ แต่ถ้าพื้นฐานถ้าเรายังไม่รู้วิธีการเล่นหรือว่ายังตั้งไม่คล่องยังไม่รู้คอร์ดนะคะอ่ะดูตามระดับสายก่อนมันก็จะมีระดับสายอยู่ตรงเลข แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นคอร์ดนั่นเองเห็นไหมคะหก E ลักษณะนี้นะคะ เดี๋ยวดูวิธีการตั้งนะคะ ก็คือวิธีการตั้งเนี่ย เราต้องผ่อนให้หย่อนก่อนทุกครั้งก่อนที่จะหมุนให้ตึงนั่นเองนะคะ ก็คือสายมันไม่ได้มีการยืดหยุ่นมากนะคะ ก็คือมันจะเป็นสายลวดมันจะมีทองแดงหุ้มนะคะสายสามมาถึงสายหกจะมีทองแดงหุ้มนะคะ ก็คือมันไม่ได้ยืดหยุ่นมากนะคะ วิธีการตั้งก็คือเนี่ยอย่างเช่นสายหกใช่ไหมคะ อ่ะมันยังไม่ได้อยู่ระดับตรงกลางนะคะ ก็คือเราต้องตั้งให้อยู่ระดับตรงกลางเป็นตัวสีเขียวตามระดับสายนะคะอ่ะอย่างเช่นเราดีดสายหกใช่ไหมคะอ่ะเราต้องผ่อนสายให้หย่อนนิดนึง แล้วก็เดินหน้ามากกว่านิดนึง แล้ ลักษณะนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ต้องใจเย็นนิดนึงนะคะ เวลาการตั้งสายกีต้าร์ นะคะ ผ่อนให้หย่อนนิดนึง แล้วก็เดินหน้ามากกว่านิดนึง ก็คือเราไม่ได้ผ่อนเราอยู่กับที่นะคะ ดูลูกบิดวิธีการหมุนนะคะ ผ่อนให้หย่อนนิดนึง เดินหน้ามากกว่านิดนึง ผ่อนให้หย่อนนิดนึง เดินหน้ามากกว่านิดนึง นะคะ นะคะ ได้แล้วเห็นไหมคะ เป็นตัวสีเขียว เป็น หก อี เป็นตัวสีเขียว อยู่ระดับตรงกลางนะคะ ต่อไปใส่ห้า นะคะ ใส่ห้าก็จะเป็น A นะคะ ผ่อนให้หย่อนแล้วค่อยๆหมุนให้ตึงค่ะ ลักษณะนี้ ผ่อนให้หย่อนแล้วก็หมุนให้ตึง ได้แล้วเห็นไหมคะ ห้า เอ อยู่ระดับตรงกลางตัวสีเขียว อ่ะ ต่อไปสายสี่นะคะ สายสี่ก็จะเป็น D ผ่อนให้หย่อนแล้วค่อยๆหมุนให้ตึงนะคะ ได้แล้วเห็นไหมคะ สี่ ดี นะคะ อ่ะ ต่อไปสายสามค่ะ ผ่อนให้หย่อนแล้วค่อยๆหมุนให้ตึง ผ่อนแล้วค่อยๆหมุนให้ตึง ผ่อนแล้วค่อยๆหมุนให้ตึง ไปเรื่อยๆนะคะ ให้อยู่ระดับตรงกลาง อ่ะ ได้แล้วนะคะ เป็น สาม จี นะคะ ต่อไปใส่สองค่ะ สองก็จะเป็น สอง บี นะคะ ผ่อนให้หย่อนแล้วค่อยๆหมุนให้ตึงนะคะ ทำลักษณะนี้นะคะ ผ่อนให้หย่อนก่อนแล้วค่อยๆหมุนให้ตึง ผ่อนค่อยๆหมุนให้ตึงนะคะ ใจเย็นๆนิดนึง นะคะ ได้แล้วเห็นไหมคะ เป็น สอง บี อยู่ระดับตรงกลางนะคะ ต่อไปสายหนึ่งค่ะ ก็จะเป็น หนึ่ง อี นะคะ ผ่อนให้หย่อนแล้วค่อยๆหมุนให้ตึงค่ะ ถอยหลังนิดนึง เดินหน้ามากกว่านิดนึง ลักษณะนี้นะคะ ได้ครบแล้วเห็นไหมคะ ก็คือจะได้ตามระดับสายเลย ก็คือ หนึ่ง จะเป็น E สอง เป็น B นะคะ สาม เป็น G สี่ เป็น D นะคะ ห้า เป็น A นะคะ หก เป็น E ค่ะ นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ การตั้งสายกีต้าร์ค่ะ